ครับ วันนี้ว่าจะแจ้งผลการตรวจสอบอายุศาสนาที่พบในจารึกนะครับ ผมสรรหาแต่ที่เก่าๆแล้วครับ ที่พบในจารึกนะครับว่าเขานับยังไง เขานับจากปีปรินิพพานหรือว่านับจากปีตรัสรู้นะครับ แต่ผลจากการตรวจสอบทางอินเตอร์เดียนะครับ จากหลักฐานทาง <coughs> พุทธรูปนะครับ ได้แสดงหลักฐานสัญลักษณ์เอาไว้ ก็คืออันนี้ตรวจสอบจากของอินเดียนะครับ ทางนักวิชาการหรือว่านักปราชญ์อินเดียโบราณเมื่อ 1,000-2,000 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นหลักฐานยุคคุปตะนะครับ พุทธศตวรรษที่ 8 ที่ 11 นะครับ แสดง <coughs> ปีปฐมเทศนานะครับ แล้วก็ใส่ล้อธรรมจักรนี่ครับ ล้อธรรมจักรล้อหมุนก็แปลว่าการแสดงธรรมครั้งแรกให้ปัญจวัคคีย์นี่ครับ ปัญจวัคคีย์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ห้ารูปนะครับ เป็นปีแรกแล้วก็เป็นปีตรัสรู้นะครับ ตรงกับปีระกานะครับ ทีนี้ <coughs> เราเทียบ เราสร้าง 12 นักษัตรขึ้นมานะ กำหนด 12 นักษัตรขึ้นมานี่เป็นของฝ่ายสยามเทศโดยตรงนะครับ ไม่ใช่ของประเทศอื่นมากำหนดนะครับ ไม่ใช่กัมพูชา ไม่ใช่ลาวเป็นผู้กำหนด 12 นักษัตรนะครับ แล้วไม่ใช่กัมพูชาตอนล่างนะครับ เพราะเขาเป็นมหายาน เขาจะไม่กำหนด 12 นักษัตรขึ้นมา เพราะว่าฝ่ายสยามเขานับสองแบบ เขาก็เลยต้องหาวิธีแก้ไขโดยการเอาปีนักษัตรมาบังคับไว้กับการนับ เพื่อให้ตรงเจตนาว่าจะให้นับปีนิพพานหรือว่าปีระกา ปีตรัสรู้นะครับ อันนี้จะตรงกับปีระกานะครับ เมื่อเทียบนักษัตรแล้วตรงปีระกา แต่ถ้าปีนิพพานก็จะเป็นปีมะเส็งนะครับ เราก็จะนับจากปีมะเส็งก็คือปีที่เสด็จปรินิพพานนะครับ นับสองอย่างนะครับ นี่คือพุทธศาสนาแบบเถรวาทนะครับ แม้ว่า ม.ศ. ของมหายานมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าเขานับ เขาไม่มีนับสองแบบ เขานับครั้งเดียวเลยก็คือ พ.ศ. 621 นี่เขาเริ่มนับปีนั้นเลยนะครับ เขาจะไม่มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนเรา <laughs> อย่างเราไอ้ผู้นับก็อยากจะให้แม่นยำ อยากจะให้ว่า เอาก็ต้องเอาที่ของจริงจะต้องปีล้อหมุน พระธรรมจักรหมุนแสดงธรรมก็แปลว่าล้อหมุนแล้ว ได้ระบายออกมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าแล้วว่าคำสอนแรกเริ่มเลย ต้องปีระกาว่างั้น แต่ว่าคณะสงฆ์อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะบอกว่า อ้าว ต้องนับปี ปรินิพพานนะผมว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยก็อย่างเงี้ย นักปราชญ์ก็ถกกันเรื่องการนับปี พอนิพพานแล้วมีศาสนาทำสังคายนาในปีนั้นนะครับ ก็ให้นับเลยนะครับรวบรวมสังคายนาแล้วก็ให้นับเลยมันก็ถูกทั้งสองอย่างนะครับ แต่ที่เอาหลักฐานจริงๆเลยเขาแสดงไว้สองอย่างแล้วแต่จะชอบนับ ปรากฏว่าของสยามเขาผมตรวจสอบหลักฐานมีสองอย่างนะครับแต่ว่าที่นิยมจริงๆก็คือปีปรินิพพานนะครับก็คือปีมะเสงนะครับปีมะเสงนะครับ อันนี้ เรื่องการกำหนดบังคับด้วยปีมะเสงการนับสองแบบนี้อาจจะมีแต่ในสยามเท่านั้นนะครับ ส่วนในลังกาหรือว่าในพม่า หรือว่า ในประเทศอื่นๆเขาก็คงไม่นับแบบเรานะครับ เรานับแบบนี้ทำให้เรามีเอกลักษณ์นะครับทำให้เราเชื่อว่า ศาสนาไม่ได้มาจากลังกานะครับศาสนาเข้ามาก่อนนะครับเข้ามาก่อน ขั้นขี้เหร่ก็ตั้งแต่ยุคเดียวกันกับยุคสมัยพระเจ้าอโศกครับพ.ศ. 200 กว่าๆ <laughs> ขั้นขี้เหร่แต่ผมมองว่า ศาสนานั้นเข้ามาในแดนนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2แล้วครับพ.ศ. 1เนี่ยก็พ.ศ. 1เนี่ย พอทำสังคายนาเสร็จก็ต้องรีบเอามาเพราะว่า ทางฝ่ายสงฆ์นั้นกลัวจะหมดอายุก่อนนะครับทางฝ่ายพระอรหันต์500รูปที่ทำสังคายนาครั้งแรกนั่นนะ กลัวจะไม่ทันเหตุการณ์เพราะว่าเตรียมการไว้ตั้งแต่ พุทธองค์ก็เคยคงจะเคยคุยกับพ่อค้าที่มาค้าขาย ในสุวรรณภูมินะครับ จากอินเดียเหนือนะครับที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาค้าขายตั้งแต่ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนั่นแหละครับก็สืบถามกันอย่างนั้นก็ว่าที่แดนสุวรรณภูมิยังไม่มีศาสนานะครับ แต่เขามีวิทยาการเขามีวิทยาศาสตร์ทำโลหะ ทำเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ ทอผ้า ได้ พุทธองค์ก็ทรงทราบเรื่องพวกนี้จากพ่อค้านะครับ เพราะว่าพ่อค้าเวลากลับมาจากค้าขายก็จะต้อง มาฟังธรรมจากพุทธเจ้าหรือมาสนทนาเข้ามานมัสการพุทธเจ้าอะไรประมาณนั้นแหละครับได้ข่าวว่านักวิชาการทางอินเดีย ได้กล่าวว่า มีความเป็นไปได้ว่าพ่อค้าที่มาจาก สุวรรณภูมิก็จะเข้าไปนะครับหรือว่าไปค้าขายที่อื่นก็จะมาสนทนากับพุทธเจ้าอะไรประมาณนั้นแหละครับ ก็จะ เพราะแต่ก็พระพุทธองค์ก็บอกว่าศาสนาของพุทธองค์จะเจริญอยู่ในสุวรรณภูมิทางฝ่ายสงฆ์รุ่นแรกที่ได้เตรียมการนะครับทางฝ่ายมหากัจเจนะก็จะได้ ก็เตรียม ประดิษฐ์อักษรขึ้นนะครับปรับปรุงอักษรจากอักษรพามีนะครับให้มีรูปแบบเป็นแบบทางสงฆ์นะครับเพื่อที่จะ รักษาคำสอนนั่นนะครับของพุทธเจ้าเราถึงเรียกว่าปาลีปาลิปาลีนะครับมาจากปาลมาจากบานมาจากรักษานะครับพอเรามีบอใบไม้เราก็เขียนคำว่า รัฐบาลก็คือรักษารัฐรัฐผู้ดูแลรักษานะบาลปกปัก อภิบาลอย่างเงี้ย <laughs> เทศบาลอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรานับปีปรินิพพาน อย่างน้อยเราก็นับตั้งแต่เข้ามาในนี่ตั้งแต่สงฆ์รุ่นอโศกตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับนับมานับมานับมาแต่ว่าการถกว่าให้นับปี ปฐมเทศนาก็มีมาแต่อินเดียนั่นแหละครับเพราะว่าพ่อค้าอินเดียเขามาเขาก็บอกว่า สงฆ์ที่นู่นเขาก็ อยากจะให้ถกว่าอยากจะให้นับ ปีตรัสรู้ด้วยถึงได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้อย่างที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้พระนอนนะครับพระนอนอายุ 1,800 ปีถึง 2,000 ปีนั่นแหละครับ ประมาณนั่นแหละครับที่เก่าแก่ที่สุดนี่ก็คือปีปรินิพพานนะครับที่สร้างเอาไว้เพื่อที่จะนับปีปรินิพพานนะครับเขาถึงนิยมนับนะครับแต่ก็มีหลักฐานนะครับในจารึกที่เก่าที่สุด ประมาณก็คือหลักฐานจารึก หลังพระพุทธรูปนาคปกมศ135ตรงกับพศ711ปีระกานะครับอันนี้เขาให้นับปีระกานะครับนี่ผมจะให้ดู อันนี้แจ้งผลตรวจนะครับผมตรวจแล้วนะครับจารึก หลังพุทธรูปนาคปกพศ711นะครับถูกต้องนะครับ ปีระกาเพราะเขาบังคับปีระกาก็เลยต้องบอกว่า711นะครับนะพศ711เมื่อลบพศปัจจุบันก็จะเป็น 1,856 ปีนะครับถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราจะนับ ปีปรินิพพานมันก็จะเป็นปีมะเสงไม่ใช่ปีระกานะครับ นับจากปีมะเสงปรินิพพานมาถึงพศ มาถึงมศ135นี่มันจะตรงกับปีมะเสงนะครับ <laughs> แต่เขาไม่ใส่แม่เขาฉลาดมากเลยผู้จารึกท่านนั้นก็คือท่านจันสุวรรณรัตนะนะครับ มีชื่ออยู่ท่านจันสุวรรณรัตนะนะครับเป็นผู้คิดทำเองคิดทำว่า ใส่มศ135ปุ๊บแล้วก็บังคับด้วยปีระกาเพราะผู้มาอ่านจะต้องตกใจเอ๊ะทำไมคุณไม่ใส่ปีมะเสงผมไล่แล้วมันต้องปีมะเสงปีมะเสงปรินิพพานมาถึงมศ นี้จะต้องเป็น ถ้าเป็นปีมะเสงก็จะเป็น756นะครับ ก็ยัง 1,800 กว่าปีอยู่ดีเห็นไหมครับแต่ว่า ไอ้ผู้สร้างคือ ท่านจัน สุวรรณรัตนะนั่นน่ะ ท่านบังคับปีละกาคุณต้องย้อนไปนับปีละกาก็ต้องไปลบนับธรรมดาแล้วก็มันไม่ตรงแล้วก็ต้องลบออก45 ปีนะครับก็ไปปีละกาเมื่อลบออก45 ปี มันก็จะเป็นพศ711ยังไงล่ะครับปีละกาตรงเป๊ะเลยนะครับ ถ้าเราไม่นับก็เป็นการฝืนข้อบังคับของผู้จารึก <laughs> แต่ของแท้นะครับ อันนี้ของแท้ อันนี้เป็นจารึกที่เก่าที่สุดนะครับทำให้รู้อายุศาสนาทำให้รู้ว่า ในปี 2,000 ปีที่แล้วเรามีพุทธศาสนาอยู่นะครับ มี ในจารึกนี้มีทั้งมหายานและพุทธศาสนาแบบเถรวาทสยามเทศนะครับ แล้วสยามเทศเขาจะเก่ากว่า เพราะว่าพระพุทธรูปนี้ เป็นแบบเถรวาทสยามเทศพุทธรูปนาคปกนะครับ นั่นแหละครับเห็นไหมครับเมื่อ ปีพศ เมื่อ 1,800 กว่าปีนั้นน่ะเกือบ 1,900 เกือบ 2,000 ปีนั้นน่ะเรามีพระพุทธรูปแล้วครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีพระพุทธรูปองค์นี้ เมื่อ 2,000 ปีก็เป็นไปได้อย่างขี้เลก็ขอให้มัน 1,800 ปีเท่ากับหลักฐานในจารึกเมืองละโวนะครับหลักฐานหลังพุทธรูปนี้อันนี้ของแท้นะครับต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ก่องแก้ววีรประจักษ์นะครับ ท่านเป็นผู้แปลแล้วผมมาตรวจสอบอีกทีนึง <laughs> ปรากฏว่าผมไล่ดูว่ามันใช่ไหมนะมาพระท่าล่ำเอ้ามันเป็นปีมะเสงทำไมคุณไปใส่ปีละกาเมื่อผมลบ45ปีมันก็เป็นปีละกาเลยรู้ว่าแล้วเขาบาง ตรงนั้นเขาบอกว่า คนชื่อจันโดยหลักเขาจะนับปีปรินิพพานแต่ว่า ท่านจันสุวรรณนั่นน่ะท่านเถียงว่าเฮ้ยในอินเดียก็คงก็มีก็มาตรวจสอบของอินเดียเขาก็มีล้อหมุนตั้งแต่ปีตรัสรู้เห็นไหมครับ ที่อย่างที่ผมเอาให้ดูนี่ครับนี่ครับเนี่ยท่านจันสุวรรณรัตนะท่านก็ได้แนวคิดมาจากนี้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็พุทธศตวรรษที่8ถึง11นะครับมันก็เกือบ 2,000 ปีเหมือนกันนะครับของอินเดียเขานะพุทธรูปอินตราเดียเขานะครับเห็นไหมครับเราก็นับมัน2อย่างไปเลยแต่สุดท้ายเรามานิยมนับปี มะเสงปีปรินิพพานนะครับเพราะฉะนั้นจารึกที่ผมยกมาอันที่2ก็คือจารึกเนินสาบัวนะครับจารึกเนินสาบัวนั้นมศ683พตรงกับพศ1304 ปีฉลูผมอยากทราบว่าพศ1304จะเป็นปีฉลูหรือไม่ผมก็ไล่มาตั้งแต่ปีปรินิพพานก็มาตรงปีฉลูนะครับ ถูกต้องอันนี้ถูกต้องนับปีปรินิพพานมีจารึกหลักเดียวที่ ให้บังคับให้นับปีระกานะครับให้นับปี พุทธเจ้า ปฐมเทศนาตรัสรู้แล้วก็ปฐมเทศนานั่นแหละครับปีล้อหมุน <laughs> แล้วก็มีสงฆ์5รูปเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับ อันนี้ท่านจันสุวรรณรัตนะนะครับหลักฐานของท่านผมต้อง อธิบายตามนี้นะครับคงไม่ผิดพลาดนะครับไม่ แล้วของแท้เมื่อ 1,856 ปีจริงๆนะครับ หรือของแท้เมื่อ 181 ปีจริงๆนะครับถ้าอยากจะนับ ปีปรินิพพานนะครับแต่ว่า ผู้ทำนั้นนะเขาบังคับไว้นะครับด้วยปีระกาเห็นไหมครับมันมีประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วก็12นักษัตรฤกษ์นะก็ไม่ต้องไปคิดหรอกครับว่า ประเทศอื่นเขาจะทำไม่มีตรวจสอบพม่าก็ไม่มีศรีลังกาก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ กัมพูชาเขาเป็นมหายานเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการนับสองแบบอย่างเรานะครับเขาก็ไม่ต้องคิดแต่ว่า เราใช้อักษรร่วมกันแค่นั้นเองเพราะว่ามันเป็นการปกครองสองประเทศนะครับ เห็นไหมครับ จารึกเนินสาบัวก็ ถูกต้องนะครับตรวจสอบแล้วปีฉลูนะครับพ.ศ. 1304ถูกต้อง รวมแล้วเมื่อ 1263 ปีมาแล้วเห็นไหมครับ เราก็ยังใช้ ศาสนานะอันนี้ของฝ่ายเถรวาทจารึกของ ที่ยกมานี่ของฝ่ายเถรวาททั้งนั้นเลยครับนะ นะครับ เนี่ยแล้วก็ต่อมาอันดับ3ก็คือจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะครับปีมศ 1205นะครับตรงกับพศ 1826 ปีมะแมตามหลักฐานระบุนะครับ เนี่ย หรือเมื่อ741 ปีที่แล้วนะครับเราใช้ อักษรของพ่อขุนรามมา741 ปีแล้วครับถึงณปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ตรวจสอบแล้วตรงปีมะแม่ตรงพศ นะครับตรงกับมศตรงหมดนะครับต่อมาอันดับ4ก็คือจารึกขุนจิตนะครับ จารึกขุนจิตขุนจอดนะครับ ตรวจหลักฐานแล้ว1314นะครับเนี่ยตรงกับพศ 1905 ตรงกับจุลศักราช754ตามที่ระบุเอาไว้นะครับปีวอกนะครับแล้วก็เทียบเป็นปีล้านนาครับปีเตาสันนะครับ ปีของล้านนาเขานะครับเพราะอันนี้มันเป็นสนธิสัญญาระหว่าง <laughs> ทางล้านนากับสุโขทัยนะครับเมื่อ เขาทำสาบานกันนะครับ อันนี้นับแล้วนับแต่ปีปรินิพพานแล้วก็อันดับ5ก็คือ จารึก ฐานพระพุทธรูปทองคำนะครับ ฐานพุทธรูปทองคำนะครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ วัดหงส์นะครับจารึกวัดหงส์นะครับฐานพุทธรูปทองคำของสุโขทัยเขานะครับแต่ว่าตอนนี้ประดิษฐานอยู่วัดหงส์นะครับกรุงเทพ กรุงธนนะ <laughs> นะครับเขาอันนี้ระบุเป็นพศเลย1935นะครับ เขานับเป็นพศได้เลยเขาไม่ต้อง มาอ้างอิงเขา ใส่ไว้ในฐานพุทธรูปทองคำ <coughs> เมื่อลบแล้วก็เป็น632ปีนะครับ พุทธรูปองค์นั้นนะสร้างมาแล้ว632ปีเป็นของสุโขทัยเห็นไหมครับสุโขทัยเขาร่ำรวยนะครับเขานั่นทุกอย่างเขามีเงินมีทองสมคำล่ำลือที่เขาระบุไว้ในจารึกหลักที่1นะครับเขาระบุว่า มีดังจักแตกนะครับอันนี้ก็ คำแปลนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณท่าน อาจารย์ กองแก้ววีรประจักษ์นะครับต้องเอ่ยนะ <laughs> เนี่ยนะครับ135ศกราคาเห็นไหมครับ ราคานักษัตรนะครับ อันนี้ผู้คิดประดิษฐ์ก็คือผู้สร้างพุทธรูปปางสมาธิก็เขาชื่อนี้สรจมะทยาหุนินะครับแต่ผู้ที่ใส่จารึกก็คือจันสวารัตนะนะครับคิดทำเองนะครับเป็นผู้คิดอายุวรศกก็คืออายุพระศกนะครับอายุปีการนับอายุปีนะครับ ที่จารึกไว้ ในพุทธรูปนี้นะครับเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้นะครับพุทธรูปนาคปกนะครับ เนี่ย ผมก็เลยต้อง ใส่เป็นพศ711นะครับอันนี้ของแท้นะครับของแท้เมื่อเกือบ 2,000 ปีที่แล้วนะครับทำให้เรารู้ว่า เมื่อ 2,000 ที่แล้วนะเรา นึกย้อนไป100-200